ว่าหากผู้นำอ่อนแอและไร้ซึ่งพันธมิตรที่แท้จริง การยึดโยงกับอำนาจนี้ต่อไป อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยอีกต่อไป ข้อ 3 การตอบโต้ของรัฐบาลฮุนเซน คาดการณ์ได้ว่ารัฐบาลพนมเปญจะออกมาประณามคำพูดของสมรังสี ว่าเป็นคำโกหกของคนทรยศชาติ และอาจมีการกวาดล้างหรือจับกุมผู้ที่แสดงความคิดสนับสนุนสมรังสีในประเทศอย่างหนักแน่นขึ้น เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู และยืนยันว่าอำนาจของตนยังคงแข็งแกร่ง และข้อ 4 จุดชนวนความขัดแย้งที่รอวันปะทุ แม้คำพูดของสมรังสีเพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถล้มล้างระบอบได้ในทันที แต่มันคือการสาดน้ำมันเข้ากองไฟแห่งความไม่พอใจที่คุกรุ่นอยู่แล้วในสังคมกัมพูชา ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ การคอร์รัปชัน และอิทธิพลของทุนจีนสีเทา คำพูดเหล่านี้จะกัดเซาะความชอบธรรมของรัฐบาลไปเรื่อยๆ และกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีหากเกิดวิกฤตการณ์ใด ๆ ขึ้นในอนาคต จึงกล่าวโดยสรุปได้ว่าการยิงกระสุนน้ำไหลจากปารีสครั้งนี้ของนายสมรังสี ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงศูนย์กลางอำนาจในพนมเปญแล้ว และนี่อาจจะเป็นเพียงการเปิดฉากของสมรภูมิครั้งใหม่ ที่เดิมพันด้วยอนาคตของประเทศกัมพูชาทั้งหมด ซึ่งจากข้อมูลที่นายสมรังสีได้มาทั้งหมดนั้นทำให้พอจะคาดเดาได้ไม่ยากว่า รอบตัวของนายฮุนเซนมีสายของฝ่ายตรงข้ามที่ยังไม่เปิดเผยตัวเยอะพอสมควร และไม่แน่ว่าอาจเป็นคนที่ใกล้ชิดนายฮุนเซนอย่างที่เขาคาดไม่ถึง